สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับกิ๊กอีกแล้วนะคะ กับรายการลากแฟนเที่ยวค่ะ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ก็อย่างที่รู้กันเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาด แล้วก็เราก็งานเยอะกันมากๆเลย ก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเที่ยวไหน แต่วันนี้เป็นวันดี เราจะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันค่ะ
ไอ้ยะ
และใน EP.7 นี้เราก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลยค่ะ อยู่แถวๆระแวกบ้านเราเหมือนเดิมค่ะ นั่นก็คือที่ชลบุรีนั่นเองค่ะ จะไปที่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ การเดินทางของเราในครั้งนี้นะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ เราไปกับ All New Nissan Almera คู่ใจของเราคันนี้นี่เองค่ะ บรรทุกได้จุใจถึงไหนถึงกันเลย เราไปเดินทางกันต่อเลยค่ะ ไปไป และเราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะกางเต็นท์ใน EP นี้แล้วนะคะ นั่นก็คือหาดนภาธาราภิรมย์นั่นเองค่ะ ช่วงที่เรามากางเต็นท์นั้นนะคะ ก็เป็นช่วงก่อนวันหยุดสงกรานต์นั่นเองค่ะ ว้าว คนก็ออกมากางเต็นท์เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ทั้งๆที่อากาศก็ร้อนเชียวค่ะ ก็เพราะว่าหัวใจมันเรียกร้องยังไงล่ะคะ เรื่องนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช่ชาวแคมป์อะ ไม่มีวันเข้าใจเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าพวกเรารู้สึกยังไง ก็ออกมากางเต็นท์กันเยอะๆนะคะ หรือไปท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ ลานกางเต็นท์ก็จะมีระยะค่อนข้างยาวมากเลยนะคะ ตามแนวชายหาดไปเลยค่ะ
สาวยังไม่จุดหมายของคุณจะอยู่
และจุดที่เราจะไปกางเต็นท์นั้นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ถ้าชาวแคมป์กลัวเรื่องของความแออัด กลัวว่าจะติดเชื้อโควิด กิ๊กแนะนำเลยนะคะ สถานที่เปิดโล่งแบบนี้ ชายหาดยาวขนาดนี้ต้อง EOD เลยค่ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ฝั่งขวามือที่เห็นแวบๆนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ใกล้หรือไกลเกินไปนั่นเองค่ะ นั่นไงคะห้องน้ำอยู่ตรงข้ามกับลานจอดรถของเรานั่นเองค่ะ และจุดกางเต็นท์ก็จะอยู่ด้านหลังลานจอดรถนี่เองค่ะ หลังจากชำระค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่2ท่านแล้วก็เด็กฟรีแล้วนะคะ เราก็จะได้รับใบเสร็จ
รอบเดียวหมด
รถเข็นมีให้ยืมนะคะ แต่ว่าก็ต้องเอามาคืนที่ด้วยนะคะ สองพ่อลูกช่วยกันขนของขมักเขม้นเชียวค่ะ ถ้าไม่มีรถเข็นขนของแบบนี้ คงลำบากน่าดูเลยนะคะ ฮ่า อยากได้รถเข็นสักคันจัง
แต่เก็บไม่ได้
สภาพที่เต็นท์เป็นแบบนี้เพราะว่ากิ๊กเอาออกมากางแล้วก็ไม่ได้เก็บนั่นเองค่ะ มันเก็บคนเดียวแล้วมันลำบากอะเนาะ
เต็นท์ตรงนั้นก็เหมือนของเราเลยค่ะมีราดิโอน่าจะใส่กับ
ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังกางเต็นท์อยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งถึงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะ เป็นเวลาเกือบจะ10 โมงประมาณ10 โมงนะคะ มาม่าคะ ตอนนี้นะคะต้อง นี่นะคะเช่ารถเข็นได้นะคะ มีให้นะคะขนสองครั้งก็น่าจะหมดแล้วนะคะ
จริงๆแล้วกิ๊กชอบเจ้าเต็นท์ตัวนี้มากเลยนะคะ มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ทั้งสูงโปร่งนะคะ แล้วก็พื้นที่ข้างในดีมากเลย แต่ว่าด้วยความเวลาที่เก็บแล้วอะค่ะ ตัวน้องเนี่ยก็คือจะมีความยาว ก็เลยพยายามหาเต็นท์ที่เวลาเก็บแล้วมีขนาดเล็กนะคะ แต่พอเราเอาออกมากางแล้วใช้จริงเนี่ยไม่แมทกับเราเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องการเนื้อที่แล้วก็ความสูงของเต็นท์นั่นเอง
ตอนนี้ลูกเราก็หน้าหงอยๆนะคะ หน้าหงอยๆเพราะว่านางง่วงค่ะ เดี๋ยวสักพักนางจะโดดน้ำแล้วนะคะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ แล้วก็กางเต็นท์เสร็จแล้ว แล้วก็กางที่นอนเสร็จแล้วด้วยนะคะเหลือแค่หมอนแล้วก็มามา ตอนนี้นะคะ ทุกคน ตอนนี้ป๊าป๊าไปไหนคะ
ปาน่าจะเอารถไปคืน
ป๊าป๊าเอารถเข็นไปคืนนะคะ ก็ทุกคนเช่ารถเข็นได้นะคะ แต่ต้องเอาไปคืนเขานะคะ ก็ตอนนี้กำลัง
ไม่ให้เช่าค่ะลูกเขาให้ยืมฟรี
นั่งพักอยู่อ๋อ เขาให้ยืมเฉยๆค่ะก็ เราก็ต้องไปเก็บที่เดิมนะคะ ก็ ตอนนี้ป๊าป๊าน่าจะกำลังไปเก็บอยู่ส่วน ห้องน้ำอยู่ไกลอยู่เนาะถ้าเรานั่งตรงเนี้ย ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ต้องข้ามถนนนะ เย็น สบาย
เอาน้ำมาให้หมาม่ากินบ้างเลย
ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำให้หม่าม่าก่อนนะ บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงตรงนะคะ เราออกไปซื้อกับข้าวมานะคะ ก็มีส้มตำด้วยนะคะ ลมดีมาก ดีมากๆนะคะ ซึ่งเราไม่ได้กางทาร์ปเราก็ตั้งเก้าอี้ไว้ตรงนั้น แล้วเราก็ มานั่ง ใต้ อาหารมื้อเที่ยงนะคะ มื้อขี้เกียจ เนาะแวะไปตลาดมาค่ะ ตลาดชื่อตลาดอะไรไม่รู้ แต่ว่ามันห่างจากที่นี่แค่ 6.5 กิโลเองนะคะ search หาได้สถานที่ที่ใกล้ฉันเนาะ แล้วก็ GPS จะบอก ก็ช่วงวันหยุดยาวก็ไม่ค่อยมีอะไรขายเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีของให้กินอยู่นะ มีเซเว่น มีร้านขายส่งอะไรอย่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาด EOD นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2เนาะ วันนี้เราออกมาแต่เช้าเลยนะคะ ออกมาจากบ้านประมาณสัก กี่โมงนะป๊าป๊า ออกมาประมาณ
เราออกมาประมาณ8 โมงกว่า จัดของเสร็จก็ประมาณ7 โมงกว่า
โมงครึ่งเนาะ
ครับ
ก็อาบน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ
วันนี้มากับ เต็นท์รุ่นแรกบุกเบิก ที่เราเริ่มเข้าสายแคมปิ้ง
ใช่ ใช่ค่ะ
วีราดิโอ
เหมือนน้องมีปัญหานิดนึงเนาะเสาอะ
เสาเริ่มมีปัญหานิดนึงเดี๋ยวต้องกลับไปเช็คว่ามันเป็นที่อะไรนะครับดีที่วันนี้ซ่อมแซมแล้วกางได้อยู่ กำลังเล็งๆอยู่ว่าจะกาง tarp ดีไหม
ใช่
เพราะว่า ถามว่าร้อนไหมมันก็ไม่ร้อนมันร้อนปกติของลมทะเล แต่ไม่รู้ว่าจะมีเมฆฝนหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูอีกที
ค่ะ เพราะว่าคืออากาศมันร้อนก็จริงแต่ว่ามันก็มีลมตลอดเนาะแต่ลมมันก็อาจจะพัดแดดมาบ้างพัดความเย็นมาบ้าง นะคะก็ตอนนี้ก็มีเด็กงอแงด้วยจ้าทุกคน เด็กคนนี้อยู่ใต้โต๊ะจ้า
แหม
เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า
แบมแบม อยากเล่นนะอยากเล่นนะ
จ้าดูท่าเล่นทรายของนางจ้า โชว์ตูดไปให้อีกเต็นท์อีกฝั่งหนึ่งดูด้วยจ้า
เนี่ยลูกลงไปเล่นก็ได้เนี่ยตรงตื้นๆเนี่ยป้าก็นั่งดูอยู่เนี่ย
คือลูกเราเป็นขี้กลัวนะคะ ลูกเป็นคนที่แบบ ขี้กลัวต้องมีแบบคนไปเป็นเพื่อนนะคะ แต่ว่าไปเป็นเพื่อนแป๊บเดียวแค่นั้นแหละค่ะ เดี๋ยวนางก็จะเล่นคนเดียวได้ละทีเนี้ย เดี๋ยวตอนเย็นเราจะทำอะไรกินก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้ก็เมนูก็สบายๆชิวๆง่ายๆเนาะ นะคะ กับบรรยากาศแบบนี้นะคะ บ๊ายบาย
เนี่ย เราจะใส่แว่นกันแดดไปทำไม ไปว่ายน้ำ ต้องแบบ ไม่เอาอะน้องเตะ ไป ให้เห็นพวกเราสิ ไป เล่นการตัดมาจ่อ ให้มาเล่นน้ำ นี่นะคะทุกคนเรากำลังปั้นลูกบอล เสร็จแล้วลูกบอลที่หนึ่งให้ดูลูกบอลด้วย มาให้ดูลูกบอลด้วย นี่กันนี่ นี่นะคะไปเล่นทะเลเถอะ
ป๊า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 จะไปไหนคะ
ไปเรื่อยไปทัวร์
ป๊าป๊าเขาจะไปวิ่งค่ะ ใส่รองเท้าแล้วนะคะ
ใส่รองเท้าเสร็จนั่งกินเบียร์ต่อ
สู้ๆนะคะ นี่นะคะรองเท้า มาวิ่งด้วยจ้า
เนี่ย
สาธ
ไว้ปากุ คล้องคอเลยเนี่ยทั่ว
ว่าแล้วเราลืมน้ำมัน ค่ะ แล้วเราจะทอดยังไงแต่เรามีน้ำมันผัดอยู่ ชวนกันได้แล้ว มาลองกัน หนักนะคะเราเน้นแบบ เป็นแบบของกินเล่นนะคะเพราะว่าลูกก็ กิน ไก่ย่างไปเรียบร้อยแล้ว
Go ทุกคนคะตอนนี้นะคะกำลังทำอาหารเย็นส่วนป๊าป๊าก็ไปวิ่งนะคะ ไม่รู้ไปเป็นลมกลางทางหรือเปล่า นะคะ ก็ตอนนี้มามากำลังทอดอะไรอยู่ค่ะ
ที่เราซื้อสำเร็จมา
นี่วู้
<laughs> ลูก
น่ากิน
มันไหม
อุ้ยเราลืมกดโฟกัสอาหาร ให้ดูอีกทีนี่ค่ะวู้ โฟกัสอาหารหน่อย
มันไม่สุกนะ
โอ๊ยขอโทษค่ะภาพปิวใส่ข้างหลังมันเป็นรูๆเราเลยปิดไว้แล้วก็หนาวด้วย โอเคทุกคนก็แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย ทุกคนคะ เรานะคะก็ยังไม่ไปไหนนะเราถ่ายหน้าเราก่อนไม่เห็นหน้าเราเราจะลองกิน อันที่หม่ามาทอดดูนะ เราขอเตรียมน้ำก่อนเดี๋ยวเผ็ด ทุกคนนั่งทะเลไปก่อนนะเราขออนุญาตไป เติมน้ำก่อน เหมือนนางฟ้าเลย เดี๋ยวจะให้ดูลาย ลายนะโอเคทุกคนดูทะเลไปก่อนนะเดี๋ยวเราขอไปกรอกน้ำก่อน อาหารค่ะ กดโฟกัสก่อน โอ๊ย ยากแป๊บนึงนะทุกคน
อืมอันนี้
ถ่ายไหมคะเห็น
เผ็ดแน่เผ็ดแน่ <laughs> ไม่เผ็ดขนาดนั้นเผ็ดกินน้ำได้ค่ะวิ่งค่ะวิ่งวิ่งลูก
ต้องทำกับให้อารมณ์ เผ็ดมากเลยค่ะทุกคน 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 ก็อร่อยอยู่เด้ว่าไปได้ ทุกคนเราไปดูหมา มาม่า
อะไร
ตายแล้วถ่ายผิด
อะไร
ลืมกับกล้อง
ใหม่ไหมล่ะ
โอเคทุกคนแค่นี้
ไหนคะ
นี่ค่ะ มีหมาด้วยเด็โอ้ยโอ้ย มีหมาด้วยเด็ทุกคนนี่ หมา แม่นะแป๊บนึงเดี๋ยวเราให้ดู อร่อยมาก
ทุกคนนะคะ เราซุ่มซ่าม เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะคะ
หมูหักเลยหนูกำลังกินฟินๆอยู่เลยอ่ะ
นี่จ้าทุกคน <laughs> เต็มจานนะคะ ประมาณเกือบเต็มห่อดีนะเหลืออยู่ประมาณ 3-4 ชิ้นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอาให้หมาน้อยกินค่ะ
กำลังกินฟินๆอยู่เลยอ่ะ
นี่หมาน้อยหมูน้อยอดกินเลยอ่ะ
กำลังกินฟินๆเลยทุกคน
อันนี้เป็นหมูที่เราหมักรอย่างนะคะ
ตอนนี้นะคะหม่าม้ากำลังทอดหมูอยู่ ตอนนี้กำลังผัดอยู่นะคะ
ไม่ออก
หวานไหมคะหม่าม้า
ก็หวานอยู่ค่ะ ตามที่อยากให้เป็นเลยรสนี้ ตอนแรกมันแข็งไปหน่อยมาม่าเลยใส่น้ำตาล
นี่
แซ่บ อืม เยี่ยม
อร่อยไหมคะ โอเคทุกคนแค่นี้แหละ
สำหรับ EP นี้ก็ได้จบลงแล้ว ทริปหน้าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน มีอะไรใหม่ๆบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ลากแฟนเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณกับทุกการรับชมเลย บ๊ายบาย